ผมจะเป็นแฟนบอลอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลตลอดไป เป็นคำพูดทิ้งท้ายจากชายที่ชื่อซาดิโอมาเน่ อดีตขวัญใจเด็กหงส์เจ้าของฉายาณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ ที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมกับทัพเสือใต้ในตลาดซัมเมอร์ และกำลังไปได้สวยกับต้นสังกัดใหม่ หลังลงสนามไปแล้ว สาม เกม ยิงได้ สอง ประตู พร้อมคว้าแชมป์ ดี เอฟ แอล Super Cup กับทีมไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งผมเชื่อว่าการออกสตาร์ทสองนัดแรกในฤดูกาลด้วยผลเสมอ น่าจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนคิดถึงมาเน่ขึ้นมาอย่างแน่นอน สำหรับซาดิโอมาเน่ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งผู้เป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลมาตลอด หก ปี นอกจากผลงานในสนามที่ทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูกับอีก สี่สิบเก้า แอสซิสต์ ด้านนอกสนามเขายังคอยช่วยเหลืองานกุศลต่างๆ ทั้งช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแก่ผู้ยากไร้ในเมือง มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน บางครั้งเมื่อมีโอกาสเขาก็ไปช่วยทำความสะอาดมัสยิดเมืองลิเวอร์พูล ล่าสุด พ่อณเดชน์ของเด็กหงส์ก็ได้แสดงความหล่อของเขาอีกครั้ง ด้วยการส่งของขวัญมอบให้กับสตาฟและพนักงานในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง โดยด้านในประกอบไปด้วยช็อกโกแลต รูปภาพของเขาและการ์ดอวยพรที่เขียนด้วยมือของซาดิโอเอง มอบให้แก่ผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังให้กับสโมสร ซึ่งมีส่วนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ และเป็นการขอบคุณทุกคนที่เคยร่วมงานด้วยกันมาตลอด หก ปี โดยด้านในการ์ด มาเน่ได้เขียนคำอวยพรเอาไว้ว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดของพวกคุณ คุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดาย คริสเตียนฟอลผู้สื่อข่าวจากบิลสื่อประเทศเยอรมัน และประจำสโมสรบาเยิร์นมิวนิก อธิบายเพิ่มเติมว่ามาเน่ได้ส่งมอบของขวัญให้ตั้งแต่พนักงานทำความสะอาด ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสโมสรลิเวอร์พูล เรียกได้ว่าฉายาณเดชน์แห่งแอนฟิลด์นั้น ได้มาเพราะความน่ารักและน่าชื่นชมจริงๆครับ การที่นักฟุตบอลอาชีพอย่างมาเน่ที่มีทั้งชื่อเสียงเงินทองและความสำเร็จมากมาย มันแทบไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เขาจะต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ การเขียนกระดาษ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นด้วยมือตัวเอง มันสื่อได้ถึงความน่ารัก ความใส่ใจของมาเน่ แถมยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความผูกพันของเขากับลิเวอร์พูล ซึ่งการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาเป็นที่รักของทุกคนในสโมสร อย่างไรก็ดี นี่แหละครับคือซาดิโอมาเน่ นักเตะที่มีหัวใจโคตรหล่อ พ่อณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ที่เป็นตัวอย่างของคำว่า ยามเมื่ออยู่ ก็จงอยู่ให้ผู้คนรัก ยามเมื่อจาก ก็จากให้พวกเขาคิดถึง ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมหน่อยนะครับ โซนลูกหนัง พื้นที่สำหรับคนรักฟุตบอล